ขอ พักให้หายเหนื่อยหน่อยครับ พักให้ชื่นใจหน่อยนะครับผมดูผลงานนะครับ หายเหนื่อยนะครับผมพอเสร็จแล้วมันชื่นใจไงไม่รู้ หน้าดำหมดเลย ไม่รู้ต้องทาครีม ทั้งโรงงานหรือเปล่า <laughs> สุดยอดเลย ไม่มีอะไรได้มาโดยที่เราไม่ลงมือทำนะครับผม สวัสดีครับผม นี่ก็เป็นเช้าวันที่ 7 ของการเปลี่ยนหลังคาจากหลังคาเมทัลชีตเป็นหลังคาซิงเกิลรูฟนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม 100% นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็น ภาพตอนเสร็จนะครับสำหรับวิธีการติดแผ่นนะครับ ให้เพื่อนๆติดจากล่างขึ้นบนเท่านั้นนะครับผม โดยแผ่นแรกเราจะใช้เต็มแผ่นนะครับ ติดให้เสมอกับตัว starter นะครับ ทั้งตรงจั่วแล้วก็ตรงชายคานะครับผม นี่นะครับเขาจะมีเส้นสีขาว นี่คือเส้นแนวที่เราจะยิงลวดนะครับผม ก็ยิงไปตามเส้นนี้นะครับผม แผ่นแรกก็คือ เต็มนะครับ แผ่นที่2ตัดออก15เซนนะครับ แผ่นที่3ตัดออก30เซน45เซนนะครับ60เซน75เซนนะครับ วิธีการยิงก็คือ เอาแผ่นที่2นะครับ แถวที่2ทับแถวแรกนะครับผม โดยทับ เลยเส้นขาวที่เรายิงลวดเมื่อสักครู่นี้นะครับผมทับเลยลงมาประมาณ2เซนนะครับ สามารถที่จะติดตั้งกับหลังคาทรงแบบเป็นโดมโค้งหรือว่าหลังคาแปลกๆได้นะครับ เพราะว่าแผ่นมันดัดได้นะครับ เป็นคลื่นเลย แล้วก็มันกันแรงลมได้ดีนะครับผม 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ทนแดดทนฝนนะครับผมแล้วก็ทนความร้อนได้ดี ตัวนี้เป็นหิน แกรนิตนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยนะครับ มีเม็ดสีของเขานะครับ จริงๆเขามีหลายสีนะครับผมทนแรงกระแทกนะครับ ไม่เสียหายง่ายนะครับ ในกรณีที่มีวัตถุหนักๆตกใส่นะครับผมซึ่ง บ้านเราก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ อย่างมากก็ลูกเห็บเก็บเสียงได้นะครับผมไม่เหมือนเมทัลชีตเมทัลชีตนี่ก็บุ้ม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 นะครับหนักมันอย่างที่บอกอ่ะมันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับผม มันก็เลย ลดภาระโครงสร้างนะครับ พวกเสาพวกคานอะไรไปได้นะครับ ก็ประหยัดต้นทุนตรงนี้ไปได้นะครับผมน้ำหนักนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 20 กิโลกรัมนะครับ ต่อตารางเมตรนะครับผม ก็ เรียบร้อยแล้วครับผมดูผลงานของเรานะครับ นี่เป็นไงครับผม สวยจริงๆนะครับผมเอาเหลือครอบอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เอาครอบมาทำการครอบนะครับ ผมก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับผมโอ้สวยงามมากเหมือนรีสอร์ทเลยนะครับ แม่ นี่นะครับลาย อ๋อ เป็นไงเป็นไงเป็นไง7 วันนะครับผมที่เราทำมาด้วยกันนะครับผมอยู่มาด้วยกันนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับผมเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ นี่นะครับผมข้างบนนะครับก็เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ครอบตรงนี้เองนะครับผมครอบจั่วนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราก็เอาครอบ ตัดครอบมา ครอบไว้ตรงนี้นะครับตลอดทั้งสันจั่วนี่เลยนะครับผมมันก็จะ เสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับผมนี่สวยงามมากๆนะครับ เป็นไง หายเหนื่อยเลยนะพอเสร็จแล้วจะหายเหนื่อยเลย เดี๋ยวพอฝนตกแล้วก็ชะล้างไอ้พวกคราบดินอะไรที่ผมใส่รองเท้าขึ้นมามันก็จะดูสะอาดกว่านี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรานั่งคุยกันดีกว่า ขอนั่งพักบนนี้ให้หายเหนื่อยหน่อยนะครับผม7 วันนะครับผมที่ทำมานะครับก็ ทำไปถ่ายไปนะครับมันก็เลยนานนะครับผมสอบถามช่างแล้วนะครับผมช่างจากบริษัทนะครับเขา บอกว่าประมาณนี้ก็ทำประมาณ2 วัน 3 วันนะครับผม3 คนเสร็จนะครับก็แต่ว่าผมทำคนเดียวเลยนะครับผมก็แล้วก็ทำไปถ่ายไปนะครับผมแล้วก็มีการอธิบายด้วยเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้เอา ไปทำเองได้นะครับผมก็ มันจะนานมากนะครับวิ่งขึ้นมา ยิงแผ่น2แผ่นลงไปปรับมุมกล้อง วิ่งขึ้นมานะครับผม ไปเปลี่ยนมุมกล้องวิ่งขึ้นมาเอา กดกล้องหรือยังวะเอาลงไปดูใหม่นะครับผม ก็วันหนึ่งอ่ะผม7 วันเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะเดินถึงเชียงใหม่ละลำปางเชียงใหม่ละผมว่านะขึ้นลงขึ้นลงนะครับผมแต่แปลกใจนะผมก็ไม่ผอมบางทีนะ <laughs> โอเคครับผม เอาไว้ชมคลิปเต็มนะครับผมในส่วนของรายละเอียดในเรื่องของการทำนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับอย่าลืมกดติดตามช่างโจ๊กลำปางนะครับรวมไปทั้ง YouTube ช่างโจ๊กลำปางด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวไปอาบน้ำนะครับผมโอเคครับผมไว้เจอกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับผม ช่างโจ๊กลำปางครับ นี่นะครับโอ้โห ขอ พักให้หายเหนื่อยหน่อยครับพักให้ชื่นใจหน่อยนะครับผมดูผลงานนะครับ หายเหนื่อยนะครับผมพอเสร็จแล้วมันชื่นใจไงไม่รู้ หน้าดำหมดเลย ไม่รู้จะต้องทาครีม ทั้งโรงงานหรือเปล่า <laughs>